ช่วงแซบสัญจร สนับสนุนโดย อร่อยเด็ดๆใกล้บ้านจากไก่ย่างห้าดาว
ไม่ลูกรักรูปหล่อไม่ชอบเพลง hardcore มันชอบแต่คาราบาว สายการเป็นเด็กแนวสายเดียวแต่อยู่สวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับยี่ห้ออะไรเนี่ยคุณเช
บูอิกครับ
ดูอีก
ครับ
โอ้รถอเมริกันเลย
ครับอเมริกัน
อายุกี่ปี
ห้าสิบปี
ซื้อจากไหนเนี่ย
เขาไปถวายวัดพระพยอมแล้วก็
โอ้แบบขยะแล้วสินี่นอกจากเป็นรถแล้วเป็นอะไรเป็นเป็นเป็น stage เป็นที่นอนด้วย
ที่นอน ที่นอน
แล้วก็เป็น stage สำหรับเล่นดนตรีด้วย
ครับเป็น stage เป็นเป็นเวที
ครับนี่คือคุณเชอิสระสัญจรซึ่งไม่ต้องการบอกชื่อและนามสกุลจริงครับท่านผู้ชมครับนี่คือนักดนตรีนะครับแล้วก็ใช้รถคันนี้ครับรถอายุตั้งห้าสิบปีนะครับทำอย่างนี้ครับตระเวนเล่นดนตรีอย่างเงี้ยมานาน
แปดปี
แล้วสถานที่เล่นของคุณเชอยู่ไหน
ถ้าถ้าเป็นวันอาทิตย์นี่ก็จะเล่นที่สวนให้คนให้คนออกกำลังกายได้ฟัง
สวนจตุจักรก็เล่น
อ่าสวนสมเด็จย่า
เพราะหมายว่าเราเล่นฟรีแล้วถ้าผู้ฟังที่ยืนรอบๆอย่างเงี้ยครับชอบใจขึ้นมาเอ้ยประทับใจชอบใจเราซื้อเราแผ่นละเท่าไหร่
ครับเขา เขาก็ แผ่นอัลบั้มชุดแรกนี่ร้อยหนึ่งแต่แผ่นที่สองนี่ห้าสิบบาท
อ้าวทำไมชุดสองถูกกว่าคุณภาพแย่กว่าไง
ชุดสองชุดสองนี่คือไลฟ์ออกจากคอมพิวเตอร์
ประหยัดต้นทุนต่ำก็ขายถูก
แล้วก็บันทึกในห้องน้ำที่บ้าน
เอาแบบเอาง่ายๆแต่ว่าขายความของความจริงใจขายเนื้อ
แต่ ขายเรือ
ขายความดิบแล้วแล้วแล้วคุณเชยอยู่ได้เหรอถ้าถ้าเล่นฟรีแล้วก็อยู่ได้โดยการขายแผ่นของเรา
ช่วงแรกๆเลยเนี่ยยังเล่นในร้านอาหาร ช่วงที่กำลังทำรถคันนี้ก็เล่นในร้านอาหารได้เงินมาแล้วก็มาทำคันนี้เสร็จแล้วก็ ออกเดินทางเลย
ลาออกจากร้านอาหารคราวนี้เล่นแบบอิสระสัญจร
อ่าครับ ครับ
แล้วไปเล่นที่ไหนครับแบบอิสระสัญจร
ภาคใต้ก็ขับลงไปถึงเกาะลันตา
แล้วเราเล่นที่ไหนถ้าถ้าผมขับไป
ไปก็เล่นที่สถานีคลองท่อม
แล้วได้เงินนะได้เงิน
ได้เงินจากซีดี
วันหนึ่งถ้าขายแบบดีสุดจะได้กี่แผ่น
น้อยสุดนี่หนึ่งแผ่น
คนมากสุดมาแบบวันนี้ถือว่ามากกว่าธรรมดา
มากสุดนี่โอ้โหเยอะเลยแบบลุมกันเต็มเลย
ประมาณด้วยสายตาในประมาณสักกี่ร้อยคนที่ที่
ครับน่าจะอยู่ประมาณสองสามร้อยคน
นั่นคือมากแล้วถ้าแบบน้อยวันไหนที่วันคนน้อย
ครับ น้อยนี่เอ่ออยู่ประมาณน่าจะอยู่ที่สักห้าสิบคน
วันที่เราเล่นปกติเนี่ยตามร้านอาหารนี่ เห็นบางคนบอกว่าคุณเชนเนี่ยขับรถไปตามร้านอาหารเวลาเวลาได้ตอนตอนเย็นอย่างเงี้ยนะไปถึงก็จอดข้างร้านอาหารแล้วก็เปิดท้ายขายเสียงเลยเนี่ย
ครับ
ยังทำอยู่ไหม
ยังขับอยู่
เราต้องขอขออนุญาตเขาก่อน
ได้ อ่าครับขออนุญาตครับ
ขออนุญาตเขา
บางทีก็ไปแบบดื้อๆเลยไปแบบดื้อๆแล้วก็ขอเดี๋ยวนั้นเลย
แล้วส่วนใหญ่มีคนปฏิเสธ
มีครับ
พอปฏิเสธเขาให้เหตุผลว่าไง
เขาไม่พอเขาปฏิเสธสักพักเดียวเขาก็มาตามเราไป
เหรอ
คือคือเขาปฏิเสธคือเขาไม่ไม่ไม่เคยเจอรูปแบบแบบนี้แล้วเขาคิดว่าเขาจะต้องไปเตรียมเครื่องเสียงเตรียมอะไรให้
อ๋อยุ่งยากเขา
หายุ่งยากเขา
แท้จริงแล้วเขาไม่ต้องยุ่งเลย
ไม่ต้องยุ่งเลย
ขอให้สถานที่ให้เราจอดรถ
ขอใช้ไฟอย่างเดียว
ใช้ไฟอย่างเดียว
ครับ
แล้วเราก็เล่น
แล้วก็
โดยที่ไม่ได้ชาร์จเงินเขาเลยส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าตระเวนต่างจังหวัด
สมมติว่าเขาหางานไปอย่างหาไปอุดรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ สมมติว่าเขาหาวันที่ยี่สิบใช่ไหมครับเราก็ต้องเดินทางทั้งวันที่สิบเพื่อจะไล่เล่นตำร้านไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับพอไปเก็บเงินเสร็จปั๊บ
อ๋อไล่ไล่ไล่เก็บไปเรื่อย แล้วก็ถึง อ๋อ
แล้วก็เดินสายลงที่ใหม่
ก็เก็บอีก
เก็บอีกมาเรื่อย
อ๋อแสดงว่ามีทั้งงานจรงานหา งานหานี่เท่าไหร่
ๆห้าพันบ้างหกพันบ้างช่วงดึกๆแล้วเขาก็จะเต้นกันและผมก็ผมก็จะเล่นช่วงแรกเล่นคุยกับแขกเล่นเพื่อชีวิตช่วงแรก แล้วก็พอหลังจากนั้นก็จะปล่อยให้นักร้องหญิงกับนักร้องชายเป็นหมอลำเป็นหมอลำเป็นลูกทุ่ง
คุณเชนนี่คนอีสานนะป่ะ
คนโคราชครับ
คนโคราชอ๋อก็เล่นได้สิอย่างเงี้ย
อ่าภาษาโคราชได้แต่ภาษาหมอลำก็ได้ครับไอ้ต้อยหมวกแดงนี่เล่นเล่นเล่นคล่องครับ
อ๋อ อ๋อนี่คืองานหา
บางทีก็ขาดทุน
ขาดทุนหมายถึงว่า
ขาดทุนหมายถึงว่าอย่างสมมติว่างานที่อุดรใช่ไหมฮะงานที่อุดรเขาหาไป
ครับ
แปดพัน อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเราก็รับงานรับงานที่ร้อยเอ็ด
ครับ
รับงานร้อยเอ็ดสามพันสมมตินะฮะเพราะว่าเราได้
ครับ อ่า
แปดพัน อยู่แล้วแต่พอวิ่งไปครึ่งทางไงาน
อ๋อ
แปดพัน ก็บอกยกเลิกเราก็ต้องไปเล่น สามพัน นะครับ
โอ้ยอย่างนี้แย่สินะคือยกเลิกสามพันยังดีกว่านะ
ไม่งั้นเราเสียชื่อ
มายกเลิกไอ้ของใหญ่กว่านี่โอ้โหแย่เลย
วิ่งไปได้ครึ่งทางยกเลิกนะครับอาจารย์เชน ผมต้องตีไปเล่น สามพัน
โอ้ยอย่างนี้ต้องต้องบอกกับเจ้าภาพแล้วครับว่าถ้าไม่ไม่ใช่เหตุสุดวิสัยอย่าไปยกเลิกนะครับเพราะว่าช่วงน้ำมันราคาลิตรตั้งเกือบเกือบสามสิบบาทแล้วอ่ะ
เกือบสามสิบบาท
คุณเชแย่เลยครับแล้วสภาพรถคันนี้ไปถึงอุดรขอนแก่นหรือว่าศรีสะเกษได้นี่ก็เก่งมากแล้วครับลูกภรรยา วิจารณ์ไหมครับว่าเอ๊ะมันพ่อมาทำงานงี้
ฝึก ตอนแรกก็ฝึกเขาอะ
ลูกกี่คนครับ
สองคนครับอ่าสิบเอ็ดขวบ
อ๋อ
แต่งงานตอนแก่
อ๋อแต่งงานตอนแก่แล้วคิดว่าจะอยู่อย่างนี้ไปอีกนานไหมหรือหรือว่าไม่อยากไม่อยากทำอาชีพอื่นแล้ว
น่าจะอยู่อย่างนี้แหละครับแล้วก็กำลังหาคนที่ที่มีอุดมการณ์มาเสริมอย่างไปเล่นในมหาลัยในอะไรนี้ก็อยากให้น้องๆเขาเขามามารับมารับไอเดียผมแล้วก็อยากจะให้เขาแสดงออกแบบผม
ก่อนหน้านี้ทำอย่างอื่นมาก่อน
ก่อนหน้านี้เป็นนักธุรกิจ
แล้วมาเจอสองห้าสี่ศูนย์เข้า
ซี หนึ่งล้มละลาย
ครับ
ก็ลอยแพลูกน้องทั้งหมดประมาณน่าจะช่วงนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยคน
โอ้ธุรกิจอะไรครับตอนนั้น
รับเหมาในแท่นเจาะน้ำมันนะครับเป็นทำโรงกลั่นอะไรพวกนี้ทั้งบ้านเราทั้งต่างประเทศก็ยังนั่งทำใจอยู่ประมาณสักหกเดือนครับ
อ๋อ แต่ ครับ
เดือนแล้วก็ฝึกฝึกแฟนให้เข้มแข็งแล้วก็ ก็บอกแฟนว่าขอเดินทางนะแล้วก็
ครับ
ยังไม่รู้ว่าจะตายที่ไหนนะ ถ้าถ้าตายที่ไหนก็เช็คที่หลังแล้วกันก็ไปสักลายข้างหลังว่า
โอ้มีที่อยู่โอ
เออกรมธรรม์ประกัน้ชีวิตอะไร
โอ้มีชื่อนะครับมีที่อยู่มีกรมธรรม์ประกันชีวิตด้วย โอ้โห ไม่เพราะรอยรอยสักนี่ลบไม่ได้อยู่แล้วครับอ่าหาง่ายหน่อย
ลบไม่ได้ อย่างน้อยถ้าโดนไฟไหม้ถ้าโดนไฟไหม้ตายนั่นแหละครับถึงจะไม่เห็น <laughs> ก็ถ้าไฟไม่ไหม้แล้วก็จะเห็นที่อยู่อยู่
แล้วตอนวันที่ตัดสินใจจนกระทั่งถึงวันนี้ที่ภรรยาไม่เคยเรียกมาถามเอ้พี่ตกลงพี่จะอะไรกันแน่หรือจะยัง
เอายังไงแน่
ภรรยาถามนะครับ
อ่าไม่ถามครับ
นะครับก็รู้ใจสิงั้น
รู้ใจแล้วแล้วก็ส่งเสริมด้วย
โอ้เป็นภรรยาที่น่ารัก
เพราะ เมื่อวานนี้ก็ ไปโอนตังอะไรก็ใช้เขาเลย
อ๋อ
ปกตินี่ผมจะ ผมผมจะเข้าธนาคารไม่ได้ <laughs> เพราะว่าผม ผม ผมมาเป็นคนล้มละลาย
อ๋อ
ผมก็วานใช้เขาเป็นธุรการให้เพราะว่าอย่างโอนตังไปให้เด็กกำพร้าที่สึนามิเมื่อวานนี้เขาโทรมาแล้วก็ได้เงินจากแบ่งส่วนที่นี่ครับ
อ๋อ โอ้โหตัวเองก็ยังลำบากแต่ว่าจิตใจก็ยังทำกุศลอยู่นะครับแล้วภรรยาทุกวันนี้นี่ภรรยาทำงานทำงานอะไร
เป็นลูกจ้างบริษัท
ครับก็ ก็ยังอยู่ได้ยังพอพอพอได้
พอพอประทังนะพอประทังอยู่ได้
ครับ มีเป้าหมายในชีวิตไหมว่าวันนี้เชอิสระสัญจรเป็นอย่างนี้แล้วสุดท้ายแล้วจุดสูงสุดที่อยากจะเป็นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยเป็นเจ้าของกิจการมาแล้วนี่เชอิสระสัญจรอยากเป็นอะไรครับ
อยากจะเป็น ศิลปิน ทำงานให้กับครอบครัว อบอุ่นแล้วก็ทำงานให้กับสังคมด้วย
ครับ
ระหว่างระหว่างครอบครัวกับสังคมไม่หวังอะไรแล้ว
ครับ แล้วเพลงเวลาไปเล่นเนี่ยคุณเชเล่นนอกจากเพลงเพื่อชีวิตแล้วมีเพลงตามคำขอของคนที่มาเต้นมาดูมีไหมมีไหม
มีมีครับ ครับ
แล้วส่วนใหญ่เขาเขาขอเพลงอะไรกัน
ส่วนมากที่สุดน่าจะเป็น ช่วงนี้ก็หนุ่มเบาสาวปานเนี่ยเยอะมากครับ
อ๋อใช่ก็คุณปานธนพรกับคุณแอดนะครับที่ที่
เพลงเพลงของผมก็ขอเพราะว่ามีรายการออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วครับ ครับอ้าวแล้วถ้าเกิดหนุ่มบ่าวสาวปานแล้วไปคนเดียวทำไง
ก็ทำเสียงผู้หญิงนะครับ
ทำเสียงผู้หญิงได้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวชมตัวอย่างนะครับว่าเชอิสระสัญจรนั้นเป็นทั้งหนุ่มบ่าวแล้วก็เป็นทั้งสาวปาน
สัญญาหน้าฝนมันเก่าหัวควายต้องเศร้าสาวเจ้าลานบาง สาวจันน้องนางจากบ้านนามาเสี่ยงดวงตาอาจจะเจอโชคดี จบมสามยังไม่ข้ามมสี่เลือกอาชีพสตรีขายบริการ
ก็เราก็ ก็ชื่นใจนะครับสำหรับคนที่ที่ได้ค้นหาตัวเองพบนะครับแล้วก็ทำในสิ่งตัวเองตัวเองรักด้วยและภรรยาก็ไม่ว่าลูกก็ก็เห็นด้วยนะครับก็ขอให้คุณเชมีความสุขกับการ ทำงานที่ตัวเองรักให้ความสุขได้พบเพื่อนใหม่อย่างน้อยวันละห้าสิบคนแล้วก็ได้ทำงานการกุศลตามสมควรครับขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับแล้วก็ได้พบเพื่อนดีๆบ่อยๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ หลังจากชมโฆษณาแล้วคุณนินาคอยอยู่ครับ
ท้องฟ้าเดือนดับพลอยวับลับไป